สวัสดีครับ ช่องยูทูบน้องมีตังครับผม ครับ สวัสดีสุผู้สุคนพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาว FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิป บางคนมันก็ว่าไปหายไปไสเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสหรอกพี่น้อง มันคากรีดยางอยู่พี่น้อง ช่วงนี้กรีดยาง ไก่ก็ยังเลี้ยงปกติ ได้เช็ดหลายพี่น้อง เช็ดเอาแต่เนื้อ หนาว มันแดดบ่แฮง เฮาก็เช็ดเอาส่ำนี่ เอาเลี้ยงไปทำการแสดงพี่น้อง มีเพิ่นคอมเมนต์ว่าอิหยังพี่น้อง ว่าไก่ต้องให้มีลีลา เอาลีลา บ่มีลีลาก็สู้เขาบ่ได้พุ้นนะ แต่สำหรับผม ผมบ่เน้นเด้อพี่น้องเรื่องลีลา เชิงชนบ่เน้นปานใดของสำหรับผม ผมสิเน้นแต่เบอร์แข่งกับความแม่นพี่น้อง ไก่ให้แต่มีแม่น แต่ทำการแสดงสนามจริงมันต้องแม่นต้องคมพี่น้อง คมแล้วก็หมานนำ บางโตไก่เก่ง เก่งบ่มีหมานก็บ่มีประโยชน์เด้พี่น้อง บางโตแสดงอยู่ผู้เดียวเลย แต่ว่าคู่ต่อสู้บ่เป็นหยัง ต่อสู้บ่มีคำว่าสิออกสิหยัง เตะไปเตะมาไปส่วนเพิ่นขึ้นเด้บาดนี้ แต่ข้างพม่าทั้งเชิงคือกันล่ะพี่น้อง บางโตพม่าก็ยืนๆเบิ่ง เฮาต้องหาแบบไก่ที่มันแบบอาฆาตพี่น้อง ไก่มันโหดๆ เอาง่ายๆก็โหดๆ ไอ้แสดงมันต้องเอาแบบไก่โหดๆ เหี้ยม บ่แม่นไป บ่แม่นว่าสิเอาไปให้แต่เพิ่นตัวเดียวเด้พี่น้อง บางคนลีลา มีแต่ลีลา แต่ว่ามีแต่เชิงชน เบอร์แข่งก็บ่พอปานใด แบบนั้นก็เบิดลีลาก็เบิดคือกันเด้พี่น้อง ไปบ่ได้ หนึ่งเฮาไก่เฮาบ่ได้เน้นลีลา เฮาเน้นเบอร์แข่งกับความแม่นพี่น้อง กับหมานพร้อมนี่ สามอย่าง ไปจั่งใดเฮาก็มีชัยไปกว่าครึ่งพี่น้อง ไก่ให้อึดลึกทน ใจดีไก่พวก จิตใจดี บางโตปานพระเอก ทำการแสดงอยู่คนเดียว เตะไปเอามาหนีซ้ำ โดดสังเวียนแหน่ เอาไปเอามาเพิ่นสังเวียนบางคนเขาผลักลงผลักลง สามเทื่อสี่เทื่อก็แล่น แล่นหนีก็มีเด้พี่น้อง มาเลาะ โตใจบ่ดี กระโดดขึ้นสังเวียนก็ผลักลงผลักลงเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้องแล้วบางตัว เขาไล่ตามก้นเนี่ย ฮ้องออก บางตัวตีไปพระเอก โดดสังเวียน โดดไปโดดมา เตะแล้วกระโดด แล้วกระโดด ฮ้องติบัด พอปัดลง คู่ต่อสู้ก็เตรียมรอจังหวะอยู่ ก็พอดีเลยล่ะ จะไปทำการแสดงพี่น้องตัวนี้ เปิดแบงค์แล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปไส ยังราคายังบ่ทันได้ตรงปานใดพี่น้อง จะไปทำการแสดงไล่สองยกให้เบิ่งพี่น้อง ฝากติดตามนะพี่น้องตัวนี้ ถ้าส่ำกันนี่บ่ผิดหวังพี่น้องตัวนี้ นี่สมชื่อเจ้าแข้งไวหลายบ่พี่น้อง ตัวนี้ ปั๊มมามีแต่ได้ตัวใหญ่พี่น้อง บ่ค่อยได้ มีแต่บ่เขาสูงกะเขาใหญ่กว่า บ่ได้ซ้ำอีกเทื่อ ตอนนี้ 25 เนาะ 25 อ้วนไป สิอ้วนแหน่จักหน่อย อ้วนอยู่นิดๆ 25 กว่าๆ ตัวนี้แข้งบ่ผิดหวังพี่น้อง ตัวนี้ค่อนข้างมั่นใจ เชิงชนบ่เน้นพี่น้อง ตัวนี้มีสิออกเป็นคือม้าก็ได้ เชิงก็ได้พี่น้อง ตัวนี้ได้สองรูปแบบ เชิงชนสิบ่เน้น เน้นเบอร์แข้ง กับแผลกับหมาน มีอึดลูกทนพี่น้องตัวนี้ อาขาดไกลดี อันใดก็ฝากกดติดตาม ไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้คลิปก็สิพ้อกัน โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงนะพี่น้องเอ้ย เวลามันก็บ่ค่อยได้ ในก็เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง